ขอกราบสวัสดีค่ะทุกผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Fairy and Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผี ที่ชื่อว่า Don't Get Water at Night นะคะทุกคนที่แปลว่า ห้ามเอาน้ำตอนกลางคืนนั่นเองเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็เปิดกล้องนะทุกคน ทุกคนก็จะได้เห็นเรานะคะ ไอ้นี่ some water โอ้โห ภาพ <laughs> เบลอใช้ได้เลย โอ้โห เสียงเกมดังมากเลย เสียงเกมดังมาก เบาหน่อย เบาได้เบาไว้รุ่น ประมาณนี้พอ โอเคอุ้ยเสียงก็ยังดังอยู่นะ แบบเผลอผี jump scare จะได้เบาๆนิดนึง ดังเกินไปรับไม่ได้เหมือนกัน <laughs> อะไรโหภาพ ทำไมการเดินมันลื่นจังเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ค่อยได้เล่นเกมแบบนี้เลยนะทุกคน เดินกัน คนก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนใช่ไหมด้านนอกไม่มีอะไรเลยทุกคน หวังว่าจะไม่มีใครมาแอบส่องตรงนี้นะ ไม่ใช่หันกลับไปด้านหลังเจอผีนะโป้นี่นะ นี่อะไรอ่ะทุกคน ใต้บันไดอ่ะ คืออะไรอ่ะ นี่ตู้ประตูอะไรเนี่ย แอบขนลุกนะทุกคน อย่างเงี้ย เปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้ คนโหภาพอย่างเบลอ ภาพเบลอมากเลยอ่ะ นี่คือไม่ได้ไปปรับกราฟิกอะไรมันเลยนะ คือเกมมัน <laughs> ภาพเบลอของมันอยู่แล้วนะ เฮ้ย เติมน้ำอยู่เหรอตอนนี้ ไม่หวังว่าจะไม่มีใครมาแอบส่องเราด้านหลังใช่ไหม โอเค น่าจะไม่มี ทำไมมันเติมน้ำนานจังอ่ะ โอ้ได้แล้ว คนรู้ก็ ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้นะทุกคน เมื่อกี้เสียงอะไรอะเสียงเหมือนประตูเคาะ อือหือ เอาน้ำมาตอนกลางคืนแล้วไงต่อ เอามาแล้ว ยังไง ยังไง กินเหรอ มันกินยังไงล่ะ เฮ้ย มันกินไม่ได้ คืออะไรอ่ะทุกคน อย่าเอาน้ำตอนกลางคืนใช่ไหม เสียวนะเนี่ย เสียวนะ เสียวนะ แบบในเกมนี้มันวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย แล้วยังไงต่อ ในนี้หรอ ไม่ใช่ I got no one here ไม่มีใครอยู่ในนี้หรอ เติมน้ำแล้วก็ต้องกินดิ แล้วมันกินยังไงอะ โอเค เฮ้ยตกใจหมดเลย เอาหลับเลยเหรอ Didn't hit ending ฮะ เอา ค่ะจบแรกคือเราไม่ได้แอบ แล้วแอบมันต้องทำยังไง อันนี้ some water แน่นอน แล้วแอบนี่มันต้องแอบยังไงอะ ตกใจหมดเลยตอนแรกอะโห ถ้าแอบก็อยู่ในนี้หรอ อยู่ในนี้ใช่ไหม เปิดไปเลย ไม่คือไปเอาน้ำแล้วก็มาใช่ไหม อุ้ยได้น้ำมาในมืออย่างเงี้ยเลยเหรอ แอบเลยละกันตรงนี้ได้ไหม ไม่อยากเชื่อว่าแค่เดินไปเปิดน้ำแล้วก็เอามากินมันจะเป็นต้นเหตุเรื่องแบบนี้ ตามชื่อเกมเลย Don't get water at night อยากเอาน้ำตอนกลางคืน เฉียบ ต้องทำอะไร ทำไมมันมืด หรือว่าเราคิดไปเอง สวยละ ว้าว อ๋อ มัน มีให้กดแอบใต้เตียงนี่เอง โอเค ฉันคิดว่าฉันปลอดภัยแล้วนะ อุ๊ย I need to turn โอ้ ยังมีต่อ แป๊บหนึ่งวุ่นวายกับผมตัวเองอยู่ทุกคน ผมอะไรเนี่ย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะใจเย็นอย่าใจเย็นผี ใจเย็นนะผี ใจเย็นนะดูส โอ้โหมืด มืดเลยล่ะ เงี้ย เกมดีนะเกมดี แป๊บหนึ่งทุกคน แป๊บหนึ่ง เราเสียงก่อน เสียง ชั้นใต้ดินตรงนี้ใช่ไหม ต้อนรับเชียว อ๋อนี่ใช่ไหม Sweet Power เปิดแล้ว ยังไง <laughs> True ending คือฉากจบที่แท้จริงใช่ไหม โอ้โห Oh my god จบเป็น2ฉาก ending แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ